วันศุกร์ที่ 14 มกราคม 2565 เวลาบ่ายโมง 1 นาทีนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ ตรงนี้จะเป็นหอนาฬิกาแล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็สถานีตำรวจ ที่หลวงตาผ่านมาก็จะเป็นตลาดนะครับ คนเยอะมากเลย